ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่องซาตานย้อนรอยรัก ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศสราญ บทที่สอง หลังรีบปั่นจักรยานคู่ชีพออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัย การเดินทางที่ต้องใช้แรงปั่น ประหยัดทั้งสตางค์ แถมได้ออกกำลังกายไปในตัว ทิชาจอดรถจักรยานคันเก่งไว้ที่เดิม ก่อนจะดันประตูหลังเดินเข้าไปด้านใน เฮ้ย ทีราทำไมวันนี้เธอมาสายล่ะ นาฬิกาเรือนเก่งทำงานเต็มประสิทธิภาพ มันชี้เวลาที่ทิชามาล่าช้าไปกว่าสิบนาที ทิชายิ้มหวาน ไม่สายนะแอนนา ตรงเวลาเป๊ะต่างหากล่ะหญิงสาวชูนาฬิกาเรือนเก่าให้เพื่อนมองเวลา เธอมาถึงทันเวลาแบบเฉียดฉิว ถึงจะไม่ได้ทำความสะอาดโต๊ะ แต่ก็ไม่ได้สายจนน่าเกลียด อย่าอย่ารีบๆเข้านะ ดูเหมือนลูกค้าจะทยอยเข้ามาแล้วล่ะ แอนนายิ้มตอบ เธอเดินไปฉวยเมนูอาหาร แล้วจึงเดินไปต้อนรับลูกค้า ปล่อยให้ทิชาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดพนักงานคนเดียว ทิชาเปลี่ยนชุดเป็นชุดเด็กเสิร์ฟ ก่อนจะเดินเข้าไปประจำที่ เป็นการเริ่มงานแบบฉุกละหุก แต่ก็ไม่ได้ทำให้งานเสียหาย เพราะหลังปิดร้านเมื่อคืนก่อน ทิชาทำความสะอาดส่วนของตัวเองไว้บ้างแล้ว กลิ่นอาหารหอมๆโชยฟุ้ง จนพยาธิในท้องของทิชาเริ่มทำงาน เพราะเวลาที่กระชั้นทำให้เธอไม่มีเวลาส่วนตัว หลังจบคลาสเรียน เธอก็เร่งรีบมาทำงานให้ทันเวลา ดังนั้นเรื่องจะหาอะไรใส่ท้องทิชาเลยลืมสนิท พอทำงานได้สักพักความหิวก็เริ่มสะกิดเตือน ความจริงเธอมีขนมปังเก็บไว้กินรองท้อง แต่ยังหาเวลาปลีกตัวไม่ได้สักที เมื่อลูกค้าเดินเข้าเดินออกตลอดเวลา มันเลยทำให้ทิชาไม่มีเวลาแวะไปจัดการทำให้ท้องหายหิว แขกโต๊ะสุดท้ายที่ตนเองดูแลเรียกเช็คบิล ทิชาเดินเอาบิลค่าอาหารไปยื่นให้ ลูกค้ารายนั้นจ่ายด้วยบัตรเครดิต หญิงสาวจึงรีบนำไปให้พี่สาวเจ้าของร้านจัดการเคลียร์ค่าอาหารให้ เธอจะได้มีเวลาจัดการกับความหิวที่เตือนทีๆนี่เสียที เมื่อหมุนตัวกลับมา สิ่งที่ทิชาไม่คิดว่าจะได้เห็นก็เกิดขึ้น ลอร่าดันประตูหน้าเดินผ่านเข้ามาพร้อมกับใครบางคน สาวเสิร์ฟดีกรีนักศึกษามหาวิทยาลัยดังขมวดคิ้ว รสนิยมของลอร่าดีเลิศหรูหรา ร้านอาหารเล็กๆที่เธอทำงาน หล่อนไม่เคยเฉียดเข้าใกล้แน่ๆ การที่แม่สาวไฮโซคนดังปรากฏตัวขึ้นที่นี่ คงไม่ใช่เหตุการณ์ปกติแล้วสิ ทีรา นั่นมันมิสเตอร์แม็กซิมัส แอนนาเดินมากระซิบใกล้ๆ เสียงของเธอตื่นเต้นจนเห็นได้ชัด ทิชามองตาม จนได้สบตากับผู้ชายคนนั้น รังสีบางอย่างพุ่งวาบใส่ตนเอง จนต้องเสหลบตาหนี ทำไมคนอย่างเขามาที่ร้านเราล่ะ แอนนาถามต่อหลังความตื่นเต้นลดลง ไม่รู้สิ ทิชากำลังภาวนาให้โต๊ะที่ลอร่าเลือก ไม่ใช่โต๊ะที่เธอต้องคอยดูแล แต่ดูเหมือนพระเจ้าจะไม่เห็นใจเธอสักเท่าไหร่ โต๊ะที่ลอร่าเลือก ดันเป็นโต๊ะที่เธอต้องรับผิดชอบพอดี สาวเอเชียแอบเบ้ปาก เอื้อมมือฉวยเมนูอาหารมาถือไว้แบบเซ็งๆ เฮ้ย ทำหน้าดีๆหน่อยสิ หรือจะให้ฉันเป็นคนดูแลแม่นั่นแทนเธอดี แอนนาโฉบมายื่นข้อเสนอ ไม่ต้องหรอก เราไหว ทิชากลอกตามองบน เดินเอื่อยๆเข้าไปยังโต๊ะที่ลอร่านั่งเชิดคอรออยู่ อุ๊ย เสียงอุทานมาพร้อมกับละครตบตาที่ทิชาดูออก เธอทำงานที่นี่หรอทีร่า แม็กซิมัสปลายตามองสาวเสิร์ฟตรงหน้า มุมปากกดต่ำ เมื่อประเมินหล่อนคร่าวๆ ติดลบ สาวร่างเล็กบาง ผอมแห้งเหมือนคนขาดสารอาหาร ที่ดูดีสุดในร่างกายเจ้าหล่อน ก็คงเป็นพวงผมสีดำสนิทด้านหลังท้ายทอย เส้นผมดูนุ่มลื่นเป็นเงาระยับ ผิวหล่อนเข้มกว่าเขาเล็กน้อย คงเป็นจากเชื้อพันธุ์ แผ่ขนตาดกหนาจนเขาเริ่มทึ่ง แต่ก็แค่นั้นแหละ ผู้หญิงพื้นๆมีเกลื่อนถนน แค่กระดิกนิ้วเรียกก็มีมาต่อแถวยาวเป็นวาความจริงไปที่ภัตตาคารของผมก็น่าจะดีกว่านะ เสียงทุ้มๆเปรย หลังประเมินร้านอาหารที่แม่สาวตรงหน้าพาเดินเข้ามาแบบหยาบๆคุณอยากทานอาหารไทยนี่คะ แม็กซ์ ลอร่าหันไปสนทนากับคู่ควงเสียงหวาน ปล่อยให้ทิชายืนเอ่อรอ หญิงสาวจึงวางเมนูแนะนำอาหารไว้กึ่งกลางระหว่างคนทั้งคู่ ที่ร้านผมก็มีนี่ ชายหนุ่มแย้ง หากเทียบกับร้านระดับกลางๆร้านนี้ ฝีมือเชฟของเขาน่าจะทำได้ดีกว่าที่นี่เป็นต้นตำรับเลยนะคะ ใช่ไหมทีร่า แม็กซิมัสเลิกปลายคิ้วขึ้นสูง สาวคู่ควงทำท่าเหมือนรู้จักกับแม่สาวเสิร์ฟตรงหน้าเป็นอย่างดี หากเทียบกับภัตตาคารหรูอย่างลิตเติ้ลโจนส์ร้านอาหารระดับเราคงสู้ไม่ได้หรอกค่ะ ทิชารีบออกตัว รสมือของกุ๊กจะไปสู้เชฟมิชลินห้าดาวได้ยังไงขอโทษนะคะแม็กซ์ นี่ทิชา เพื่อนเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันกับลอร่าเองค่ะ ลอร่าเอ่ยแนะนำ แม็กซิมัสทำท่าเหมือนไม่อยากเชื่อ เขากวาดตามองทิชาซ้ำ จนเธอเริ่มรู้สึกฉุน ที่นั่นเขารับเด็กเข้าเรียนด้วยเหรอ อาจจะเป็นเพราะทิชาตัวเล็ก เธอเลยดูเด็กกว่าวัยจนแม็กซิมัสไม่อยากเชื่อ ว่าผู้หญิงตรงหน้ากำลังเรียนระดับปริญญา <laughs> ลอร่ายกมือป้องปากหัวเราะคิก ทีร่าอายุเท่ากับลอร่านะคะแม็กซ์ งั้นหรือชายหนุ่มเปรยเหมือนไม่อยากเชื่อ หากเขายืน แม่สาวตรงหน้าความสูงคงอยู่ประมาณราวนม เขาไม่เคยเจอผู้หญิงสาวๆที่ตัวเตี้ยขนาดนี้มาก่อน ช่างเถอะ ผมมีเวลาแค่สามสิบนาทีนะลอร่า ผมต้องไปต่อ ชายหนุ่มตัดบทเขาถูกหล่อนลากมาที่นี่ และแม็กซิมัสไม่อยากขัดใจ เมื่อกำลังมีผลประโยชน์ร่วมกัน แม้จะรู้สึกรำคาญในบางครั้งก็ตาม มีอะไรแนะนำไหมทีร่า อะไรก็ได้ที่เธอคิดว่าเป็นหน้าเป็นตาของร้านนี้หญิงสาวหันไปเจรจากับทิชา หากให้แนะนำก็คงเป็นต้มยำกุ้ง หรือไม่ก็ผัดไทยจ้ะ อาหารไทยขึ้นชื่อที่คนต่างชาติส่วนใหญ่นิยม หากพูดถึงอาหารไทยคงไม่พ้นเมนูแนะนำสองอย่างนี้ ฉันทานบ่อยแล้วนะ เธอแน่ใจเหรอว่าเมนูแนะนำร้านนี้มีแค่สองอย่างที่เธอบอกมา ทิชาลอบผ่อนลมหายใจ เมื่อเพื่อนสาวต้องการให้เธอแนะนำ เธอก็จะจัดให้ เจ้าหล่อนเจ้ากี้เจ้าการแบบนี้ ทิชาเชื่อว่าลอร่าคงมีแผนการบางอย่าง ไม่อย่างนั้นคงไม่ถ่อสังขารมาถึงที่ทำงานของเธอ มันก็มีอีกหลายอย่างค่ะ แต่ถ้าขึ้นชื่อและคนโซนเมืองหนาวอย่างนี้ชื่นชอบก็คงมีแค่นี้ ฉันแน่ใจว่าเธอคงไม่ทานรสจัด อาหารไทยหลายอย่างรสค่อนข้างจัดจ้าน เลยไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรดี ลุกคุณหนูกับไฮโซที่ฉาบคนทั้งคู่ไว้ ทิชาเลยไม่กล้าแนะนำเมนูเด็ด แต่ดูเหมือนว่าแม็กซิมัสจะรู้จักอาหารไทยดี ขอส้มตำกับแกงเขียวหวานแล้วกัน ทอดมันปลาอีกอย่างด้วย เขาเป็นคนสั่งอาหารหลังนั่งเปิดเมนูไปผ่านๆ ทิชาก้มหน้าจดครั้นพอเงยหน้าขึ้นมา น้ำใบเตย คุณล่ะเอาอะไรเพิ่มไหมลอร่า เขาสั่งเครื่องดื่มกับเธอ ก่อนจะหันไปหาสาวคู่ควง ลอร่าส่ายใบหน้า เธอแอบเป็นกังวลนิดๆกับบรรดาชื่ออาหารที่แม็กซิมัสสั่งมาชิม ทิชากำลังจะขยับตัว เสียงทุมๆก็ดังตามหลัง ยี่สิบนาทีสำหรับอาหารจานแรก ถ้าช้ากว่านั้นฉันจะไม่รอ หญิงสาวพยักหน้ารับรู้ เธอเดินตัวปลิวเข้าไปด้านใน เพื่อแข่งกับเวลา ชายหนุ่มดันตัวลุกขึ้นยืน ขอผมไปห้องน้ำสักครู่นะคนสวย เสียงที่ลดความแข็งลงเอ่ยบอกลอร่าเบาๆ สาวไฮโซมองตามแผ่นหลังเหยียดตรงของแม็กซิมัส ก่อนจะชักสายตากลับมาสนใจโทรศัพท์มือถือในมือแทน ลอร่ามัวแต่อัพโซเชียลมีเดีย เธอโพสต์เรื่องเดทกับแม็กซิมัสวันนี้ มีบรรดาเพื่อนๆและคนรู้จักเข้ามาคอมเมนต์ไม่น้อย เธอเลยไม่ได้สนใจว่าชายหนุ่มหายไปนานแค่ไหน ทิชากำลังยัดขนมปังเข้าปาก เธออ้าปากค้างเมื่อแม็กซิมัสเดินผ่าน เขาหยุดมองเธอด้วยสายตาตำหนิ หญิงสาวหมุนตัวขวับรีบยัดขนมปังชิ้นสุดท้ายเข้าปาก ก่อนจะรีบยกมือตบแผ่นอก เพราะอารามรีบร้อน เธอเลยกลืนขนมปังชิ้นนั้นลงไปในลำคอ ทั้งๆที่ยังไม่ทันได้เคี้ยว <coughs> เสียงไอดังๆ กับท่าทางเหมือนกำลังทรมาน ด้วยมนุษยธรรม แม็กซิมัสเลยยื่นมือไปตบแผ่นหลังทิชาให้ เป็นการช่วยเหลือเวลาที่คนเกิดอาหารติดคอ ดูเหมือนว่าน้ำหนักมือของเขาคงมากเกินไปสักนิด เรือนร่างเล็กบางนั่นจึงเซถลาไปข้างหน้า เกือบล้มหน้าขมำ หากมือแข็งแรงจะไม่รั้งเอาไว้ ทิชาเงยหน้าขึ้นมองคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ขอบคุณค่ะเสียงพึมพำดังเบาๆ พร้อมกับร่างเล็กบางที่ขยับออกห่าง แม็กซิมัสปล่อยมือ เขายืดกายเต็มความสูง นั่นเท่ากับข่มให้ทิชาดูเล็กจ้อยลงไปอีก เธอกำลังเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน รวมทั้งเจ้านายของเธออยู่นะ เสียงติงกึ่งตำหนิจากชายร่างใหญ่ ใบหน้าเล็กก้มต่ำ ลอบผ่อนลมหายใจแผ่วๆ ทิชารู้ว่าเธอเป็นเช่นที่แม็กซิมัสกล่าว เธอแอบอู้เพราะท้องหิว แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่คอขาดบาดตาย เวลาเพียงเสี้ยววินาที เรียกไม่ได้ว่าเธอกำลังเบียดบังเวลาทำงาน ขอโทษค่ะ ทิชาพึมพำขอโทษไปอีกครั้ง เธอไม่อยากสร้างปัญหาให้ประภาร้อนหู ถ้าเธอเป็นพนักงานที่ร้านฉัน วันพรุ่งนี้เธอคงไม่มีงานทำชายหนุ่มตำหนิต่อ เขาไม่ชอบคนงานที่เบียดบังเวลาทำงานเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าเจ้าหล่อนไม่เคร่งครัดกับกฎที่พนักงานทุกคนยึดถือปฏิบัติกันมา ทิชาไม่ได้ตอบโต้ เธอผิดและเธอยอมรับความจริง ถึงแม้ผู้ชายตรงหน้าจะไม่มีสิทธิติติงเธอ เมื่อเขาเป็นลูกค้าไม่ใช่นายจ้าง เธอยอมเสียมารยาทด้วยการเดินหนี แต่เป็นการเดินถอยหลังที่มองไม่เห็นเส้นทาง ด้านหลังของทิชามีกล่องกระดาษขนาดใหญ่ เมื่อเจ้าตัวขยับถอยเธอจึงชนกล่องนั้นเข้าเต็มรักกองกระดาษไหลร่วงเข้าหาตัวเธอ ทิชากระโจนไปข้างหน้าเพื่อหลบพายุลังกระดาษเหล่านั้นที่ถล่มลงมาเหมือนห่าฝน จังหวะเดียวกันที่แม็กซิมัสถลันเข้าหา เขาเอื้อมมือกระชากเรียวแขนของทิชา ตอนที่เธอกระโจนใส่ ผลที่ได้ คือคนทั้งคู่ล้มกลิ้งลงไปบนพื้น เรียวปากสีเข้มกระแทกอัดนวลแก้ม เขาเบิกตาโตมองผิวเนียนใสในระยะประชิดก่อนจะเผลอตัวสูดกลิ่นหอมอ่อนๆที่โชยออกมาจากร่างเล็กบาง ทิชาตกใจแทบสิ้นสติ เธอถูกร่างหนาหนักคร่อมทับไว้ทั้งตัว แถมซ้ำปลายจมูกโด่งแหลมของผู้ชายในตาคมเหมือนเหยี่ยว ยังประทับอยู่ที่ข้างแก้มของตนเองเสียอีก เป็นช่วงเวลาแสนสั้น แต่ในความทรงจำของแม็กซิมัสและทิชา มันยาวนานจนชายหนุ่มสามารถสำรวจคนใต้ร่างได้แบบละเอียดยิบจากที่เคยค่อนว่าทิชาคือผู้หญิงไร้เสน่ห์ตัวเล็กเหมือนคนแคระหล่อนไม่มีอะไรในตัวสักอย่างที่ดึงดูดเพศตรงข้าม สิ่งเดียวที่แม็กซิมัสยอมรับในตัวหล่อนคือเส้นผมสีดำ แต่เมื่อได้อยู่ในระยะที่ร่างทั้งร่างแนบสนิทกันทุกส่วน กลิ่นของหล่อนเป็นอีกอย่างที่เขาสัมผัสได้ กลิ่นหอมอ่อนๆนั่นคุ้นจมูก เหมือนเคยได้กลิ่นนั้นมาก่อนจากที่ไหนสักที่ เขาพยายามนึกแต่นึกไม่ได้ในทันที อย่างที่สองตามมาในเวลาติดๆกัน ผิวของทิชาเนียนใส เรียบเนียนจนมองไม่เห็นแม้แต่รูขุมขน เท่าที่สัมผัสด้วยตัวเอง มันนุ่มเนียนจนอยากดอมดมไม่ห่าง ชายหนุ่มโยงตัวขึ้น เขาฟุ้งซ่านเกินไป คงเป็นเพราะความตกใจทำให้ดวงตาเขามองอะไรผิดเพี้ยน ทิชาขยับตัวตาม เธอพยายามถอยห่างเขา แววตาของเธอเต้นระริก มีความหวาดหวั่นอยู่เต็มหน่วยตา ช่วงเวลาเร่งรีบ ตอนที่เธอพยายามมุดลอดวงแขนแข็งแรงของแม็กซิมัสออกมานั้น ยางรัดผมสีดำที่มัดพวงผมทั้งหมดของเธอไว้ ดันไปเกี่ยวเข้ากับเข็มกลัดเน็กไท ยางเส้นนั้นหลุดออกมาจากพวงผมสลวย ห้อยคาอยู่ที่เข็มกลัดเน็กไทเส้นนั้นนั่นเอง ผมเส้นเล็กสีดำมันระยับทิ้งตัวลงแผ่กระจายเต็มแผ่นหลัง ล้อมกรอบหน้าเล็กๆ จนทำให้ดวงตากลมโตดูงามซึ้ง จนหัวใจในอกของชายหนุ่มเต้นโครมคราม แม็กซิมัสผงะถอยหลัง มีอาการตะลึงค้าง เขายกมือตะปบอกข้างซ้าย จังหวะเดียวกับที่ทิชาหมุนตัว ปลายเส้นผมสะบัดผ่านใบหน้าเขา ทิ้งไว้แค่กลิ่นแชมพูสระผมกลิ่นดอกไม้จางๆ ชายหนุ่มกระพริบเปลือกตาทีๆมองตามหลังหล่อนไปจนทิชาหายลับไปจากสายตา มือแข็งแรงยกขึ้นตบหน้าผากกลอกตามองฟ้า พร้อมกับบ่นพึม เป็นอะไรของมึงไอ้แม็ก เสียงหัวใจในช่องอกเต้นรัวเร็ว มันมีอาการแปลกๆตั้งแต่สบตากับทิชาในระยะประชิดเมื่อสักครู่ ใบหน้าคมเข้มสะบัดแรงๆ เหมือนต้องการขับไล่บางสิ่งที่ติดค้างอยู่ในความทรงจำ แม็กซิมัสเดินตัวลอยกลับมาที่เดิม เขาทิ้งตัวนั่งแต่ก็ยังอยู่ในภวังค์ ภาพที่มองเห็นวูบไปวูบมา หากมีภาพขึ้นโชว์ให้คนอื่นร่วมรับรู้ด้วย คนเหล่านั้นก็จะเห็นภาพเดียวกับเขา คือภาพของทิชา ผู้หญิงแคระที่เขาค่อนว่าในใจ ตั้งแต่ตอนที่พบเจอกันครั้งแรก ผู้หญิงคนเดียวกันนี่แหละที่แม็กซิมัสเพิ่งเห็นว่าหล่อนสวย แม็กซ์ แม็กซ์คะ เสียงใครบางคนร้องเรียก หัวไหล่หนาไหวน้อยๆ ก่อนดวงตาคมจะเหลียวมองหาต้นกำเนิดเสียง มือเรียวบางยกโบกไปมา ห่างจากใบหน้าเขาแค่คืบ แม็กซิมัสเอนตัวหนี มีอะไรหรือลอร่า เขาย้อนถามเสียงแหบ เปล่าค่ะ ลอร่าเห็นคุณตาลอยๆ สาวไฮโซยิ้มตอบ งั้นเหรอ ผมคงคิดอะไรติดพันอยู่ละสิ เขาตอบแบบขอไปที ชำเลืองมองแม่สาวตัวป่วนด้วยห่างตา เห็นทิชาเดินโฉบไปโฉบมา ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่สักนาที ใบหน้าหล่อนเปื้อนยิ้มตลอดเวลา แม็กซิมัสขมวดคิ้ว เขาเหล่มองไปด้านข้าง มีลูกค้านั่งอยู่หลายโต๊ะ ส่วนมากเป็นผู้ชาย และคนส่วนใหญ่มองมาที่เขาอาหารจานแรกทยอยยกมาเสิร์ฟที่โต๊ะ มีเสียงจิปากเบาๆ เมื่อสาวเสิร์ฟที่เป็นคนยกมา ไม่ใช่แม่สาวแคระที่เขากำลังจับตามอง หล่อนสารวนอยู่กับลูกค้ารายอื่น แอนนาพยายามทิ้งหางตาให้มหาเศรษฐีหนุ่มรูปงาม แต่ดวงตาหลังแพ้ขนตาหนาๆนั้น กลับชำเลืองมองไปที่จุดอื่น เธอเลยยอมถอยมาแบบเสียดายหน่อยๆ แต่เมื่อมองตามสิ่งที่ชายหนุ่มสนใจ เธอก็ถึงกับอึ้ง ทิชากำลัง take care ลูกค้าอีกโต๊ะ มีเด็กเล็กสองคนที่กำลังอยู่ในวัยซนจัดหนุ่มน้อยหยอกล้อกันจนอาหารเปรอะเลอะเทอะทั้งตัวเด็กน้อยและที่โต๊ะอาหาร ร้อนถึงบิดาที่ดูท่าว่าจะมาคนเดียว ไร้มารดาของเด็กๆต้องลุกขึ้นมากำลาบ แต่เด็กทั้งสองนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัว ยังคงตักอาหารหล่นเกลื่อน ทิชาเลยยื่นมือเข้าไปช่วย เธออธิบายให้เด็กทั้งสองคนฟัง มีรอยยิ้มตลอดการสนทนา และดูเหมือนว่าเด็กสองคนนั้นจะหลงเสน่ห์รอยยิ้มของทิชาเข้า เขาทั้งสองสงบลง คนเป็นพ่อเลยพลอยโล่งใจไปด้วย แต่ที่แอนนาแปลกใจคือ ไม่ว่าจะแอบมองกี่ครั้ง เธอมักจะเห็นแม็กซิมัสมองตามทิชาไปตลอด ด้วยสายตาของขวางเหมือนไม่พอใจที่เพื่อนของเธอแจกยิ้มให้หนุ่มคนอื่นมากเกินไป ไหนคุณว่างานเร่งไงคะแม็กซ์ ลอร่ากระซิบถาม หลังผ่านช่วงเวลาที่แม็กซิมัสกำหนดไปหลายนาที แต่เขาไม่มีทีท่าว่าจะขยับตัว ชายหนุ่มยกแก้วน้ำขึ้นจิบ ไม่ละงานไม่สำคัญเท่ากับเวลาที่มีคุณอยู่หรอกลอร่า แม็กซิมัสแกล้งหยอดและดูเหมือนว่าจะได้ผล ลอร่าหมดความสนใจเรื่องที่เขาเปลี่ยนใจ เพราะหากเป็นทุกครั้งแม็กซิมัสให้ความสำคัญกับงานมากกว่าเธออยู่แล้ว สาวไฮโซอายม้วน เธอเสยกแก้วน้ำขึ้นจิบแก้เขิน แต่ก็เกือบพ่นน้ำสีเขียวคล้ำๆที่ผ่านปากทิ้ง ทั้งรสทั้งกลิ่นแปลกลิ้นจนอยากจะคาย น้ำอะไรคะนี่ รสชาติแปลกๆ นี่เป็นการลิ้มรสอาหารไทยครั้งแรกของลอร่า เธอไม่ใคร่ชอบอาหารมันๆรสแปลงๆนั่นเลย ยิ่งน้ำสีคล้ำที่เพิ่งได้ทดลองชิมครั้งแรก รสชาติไม่ถูกใจสักนิด แต่ไม่กล้าแผลงฤทธิ์เมื่อแม็กซิมัสดูชื่นชอบ เขาเติมข้าวสวยร้อนๆถึงสองครั้ง อร็ดอร่อยกับอาหารที่แกล้มด้วยการมองตามสาวแคระตัวหอมที่ตนเองติดใจ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันดีต่อสุขภาพนะ แม็กซิมัสเป็นเจ้าของภัตตาคารหรู เขารู้จักอาหารเกือบทั่วโลก เขาลิ้มลองมาเกือบทุกอย่าง และฟันธงให้อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารสุขภาพที่ควรได้ลิ้มรส อาหารแต่ละชนิดประกอบไปด้วยสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจ และเป็นประโยชน์กับร่างกาย ลอร่าแอบเบ้ปาก เธอไม่ชินกับอาหารพื้นๆแบบนี้ การที่เธอมาเหยียบร้านระดับกลางก็สาเหตุเดียว อยากกดคู่ปรับให้ต่ำลง ด้วยการควงผู้ชายที่คนทางอเมริการู้จักดี แต่ดูเหมือนว่าทิชาจะไม่สนใจ หล่อนทำงานอย่างแข็งขัน ไม่มีร่องรอยริษยาในแววตาของหล่อนเลย แม็กซิมัสทำท่าเหมือนต้องการเรียกพนักงานเสิร์ฟ แอนนารีบเสนอหน้าเข้าไปใกล้ เธอชะงักหัวเกือบทิ่ม เมื่อลูกค้าหนุ่มชักสีหน้าใส่ สีหน้ากระด้างของชายหนุ่มทำให้แอนนาทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดว่าคนที่ยิ้มแย้มผ่านสื่อ จะมีสีหน้าดุดันจนน่ากลัวแบบนี้ ชายหนุ่มเกือบตวาด เขาต้องการสาวเสิร์ฟอีกคน แต่หล่อนเหมือนนกรู้ หลังจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ดูเหมือนว่าทิชาจะพยายามหลบหน้าเขา ทุกครั้งที่สายตาเวียนมาเจอกัน เป็นหล่อนทุกครั้งที่เบือนหน้าหลบ แม็กซิมัสได้แต่ฮึดฮัด เขาไม่เคยโดนผู้หญิงเมินใส่ หล่อนเป็นคนแรกที่ทำท่ารังเกียจการแตะต้องจากเขา มีอะไรให้แอนนารับใช้ไหมคะ แอนนาถามเสียงสำรวม เธอก้มหน้าหลบแทบไม่ทัน ตอนที่สายตาคนขวางตวัดผ่านมา ไม่ เช็คบิลได้เลยชายหนุ่มปฏิเสธเสียงห้วน เขายกผ้าเช็ดปากขึ้นซับรอยเปื้อนที่มุมปาก ทอดสายตาคมดุมองไปยังจุดที่ทิชายืนหลบอยู่ ข่าวรีบมาจัดการเรื่องค่าอาหาร แม็กซิมัสดันตัวลุกขึ้นยืน เขาก้าวออกจากโต๊ะ มีลอร่าสอดมือคล้องแขนเขา และเดินเคียงกันออกไปด้านนอก ทิชาหันหลังให้ เธอเผลอตัวยกมือขึ้นปาดข้างแก้ม รู้สึกร้อนวูบวาบเหมือนเหตุการณ์บ้าๆนั่นเพิ่งเกิดขึ้นเลย ชายหนุ่มคาดโทษแม่สาวเสิร์ฟร่างแคระในใจ ในอนาคตไม่ไกลจากนี้แหละ เขาจะเปลี่ยนท่าทางรังเกียจของหล่อนให้จงได้
เจอกันอีกทีทุก สิบโมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ